ตื่นได้แล้ว ได้ยินไหม บอกกับใจที่นอนหลับมาเป็นปี ออกไปหา ลืมตาสักที โลกใบนี้นั้นยังเฝ้ารอคอยเรา สิ่งที่คิด สิ่งที่ฝัน ออกไปทำให้มันเป็นจริงขึ้นมา มีชีวิต
สวัสดีค่ะ
ต้องให้คุ้มค่า
วันนี้เราจะไปแจกใบปลิวที่โรงพยาบาลมหาราช
ได้เกิดมาก็ขอทำเรื่อง
เพราะว่าคริสตจักรเรามีเป้าหมายก็คือนำ
ดีๆ คิดจะทำอะไรก็อย่ามัวชักช้า
คนในชุมชนมารู้จักกับพระเจ้า เราก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ
ใช้ทุกวันเวลาทำอย่างที่ตั้งใจ
ที่มีหัวใจเพื่อพระเจ้าไปประกาศข่าวประเสริฐกัน เพื่อทุกคนจะรู้จักความรักของพระเจ้านะคะ
ใช้เรี่ยวแรงที่มี
God bless you ค่ะ
ช่วยกันทำวันนี้ให้ดีกว่าวันไหนไหน
อยากจะไปประกาศงานของพระเจ้า อยากรับใช้พระเจ้า
แค่เพียงหนึ่งครั้งได้มีชีวิต
วันนี้พวกเราจะออกไปประกาศนะคะ ที่
ทุ่มเทความคิดทุ่มให้สุดใจ
โรงพยาบาลมหาราชไปแจกใบปลิว ก็อยากจะ
ต่อให้ยากเย็นยังไงต่อให้ต้องเจออะไรถ้าจะยังไหวทำได้อยู่แล้วเรามีชีวิตแค่
เชิญชวนทุกคน ไป รับใช้พระเจ้าด้วยกัน ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพียงหนึ่งหน
วันนี้โซลาก็
ปล่อยให้ผ่านพ้นมันคงจะน่าเสียดาย
จะออกไปประกาศที่โรงพยาบาลมหาราชนะคะเป็น
เวลาไม่เคยรอใคร
พันธกิจของ God Bless You นะคะ ก็คือเป็นพันธกิจของโบสถ์เราไปประกาศที่โรงพยาบาลมหาราช
เกิดมาครั้งเดียวคิดดีอะไรอย่าช้าต้องลงมือทำ
อยากจะชวนเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆ หรือว่าน้องๆ นะคะมา รับใบปลิวจากพวกเรา แล้วก็ มาช่วยเราประกาศด้วยก็ดี แล้วก็จะได้รู้จักกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ
แบ่งความรัก แบ่งความหวัง เพื่อรอยยิ้มนี้จะอยู่ไปนานๆให้วันนี
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูนาจะไป แจกใบปลิวที่โรงพยาบาลมหาราชนะคะ
้
นี่คือใบปลิวที่เราจะไปแจกค่ะ
ดีกว่าเมื่อวาน ให้สวรรค์นั้นมาอยู่ท่ามกลางเราคิดจะทำอะไรก็อย่ามัวชักช้าใช้ทุกวันเวลาทำอย่างที่ตั้งใจใช้เรี่ยวแรงที่มี
แล้ว ติดตามนะคะ
ช่วยกันทำวันนี้ให้ดีกว่าวันไหนไหนแค่เพียงหนึ่งครั้งได้มีชีวิต ทุ่มเทความคิดทุ่มให้สุดใจ ต่อให้ยากเย็นยังไงต่อให้ต้องเจออะไรถ้าจะยังไหวทำได้อยู่แล้วเรามีชีวิตแค่เพียงหนึ่งหน ปล่อยให้ผ่านพ้นมันคงจะน่าเสียดาย เวลาไม่เคยรอใคร เกิดมาครั้งเดียวคิดดีอะไรอย่าช้าต้องลงมือทำ คิดจะทำอะไรก็อย่ามัวชักช้า
3 4
ใช้ ทุกวันเวลาทำอย่างที่ตั้งใจ
God bless you.
ใช้เรี่ยวแรงที่มีใช้พลังที่มี
God bless you.
1 2 3
ช่วยกัน ทำวันนี้ให้ดีกว่า
God bless you ค่ะ
3
วันไหนไหน
ทำอะไรนะครับ
แค่เพียงหนึ่งครั้งได้มีชีวิต
ไปประกาศกันครับ พระเจ้ารักคุณ
ทุ่มเทความคิดทุ่มให้สุดใจ ต่อให้ยากเย็นยังไงต่อให้ต้องเจออะไรถ้าเธอยังไหวทำได้อยู่แล้วเรามีชีวิตแค่เพียงหนึ่งหน ปล่อยให้ผ่านพ้นมันคงจะน่าเสียดายเวลาไม่เคยรอใคร เกิดมาครั้งเดียวคิดดีอะไรอย่าช้าวันนี้ทำเลย วันนี้ทำเลย